นั่นเห็นว่า เขาฟัง มา ก็ต้องต้อยเอายาก อู้ยขี้ตมไหม อู้ยตัวใหญ่
ข้างหลังนี่พี่น้อง โอ้ย มันดึงบ่ขึ้น ถือเอียงอุ้ยปลาไหล
สวัสดีครับผมพี่น้อง กลับมาลุยห้วยนี่ก่อน ห้วยว่างหุ่นบ่คือครับบ่ได้จักตัวเลย ว่าห้วยนี่มันโล่ง โล่งแล้วก็ใส่เลยล่ะ ย่างขามเอา ไปเลย ย่างหาเก็บเอาพี่น้อง <laughs> ยามมื้อเช้า ย่านไหลกองไปหากันหมดอยู่นี่ ได้ขี้เดียนใหญ่มา ตัวสองตัว ขี้เดียนดำ หมดยากครับขี้เดียนพวกนี้ ปลามันมักอยู่นั่นมันสิล่ะ หก เขาก็ใส่หลุมใหม่ครับมื้อนี้ ติดตามกันเบิ่งครับผม ฟังนี่บ่พลาดดอก จังไดก็บ่พลาด สุดท้ายครับผม ปลาบ่หลายคือสุปี ปลาน้อย ใส่ฟังนี่กาไว้มันไหลขามไปฟังผุดแล้วพี่น้อง ยังไปสอบกับยางหาเจ็บเอา ไม่ต้องลุยน้ำ ถิ่มโฟมไว้ โล่งๆเลยครับ ถือแล้วมันก็จะ เลียนไปเลียนมาเอง ฟังนี่ป่าหลายก็ฟังพุ่นอยู่ หาอยู่หากินทั้งที่ละพี่น้องครับ มันแห้งมันแรงหลายก็ได้ เมืองโฟมหลังนั้นลอยอยู่ เว้นถือดิพี่น้องครับปุ่น พูดอะ ลอยสวนล้มเลยครับบักบักเร็วเลยถือแค่ เดี๋ยวไปเมืองครับผมถือ แบบนั้นถือ ลอยสวนมาเลย นะหาใหม่ไปเคี่ยว ถือแล้วล่ะพี่น้องครับผม เลียนอยู่กลางน้ำนี่ใหม่เขา พูดถือไว้เถอะ ปลาอย่าง มันก็ไปอยู่กลางครับแต่ ลอยมาใกล้ นี่ครับหลังนี่ ลอยมาหรอ บักเลี้ยวเลย ปลาเข็งวะครับ เดี๋ยวลอยมันมาหาเองเลย เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว นี่ <laughs> ปลาเข็งกับปลาบู นั่นเห็นว่า เขาฟัง มา ไม่ต้องต้อยเอายาก อู้ยขี้ตมไหม อู้ยตัวใหญ่ อู้ยปลาคอใหญ่ นี่เป็นเป็นไงครับผม ถือเลยครับ บ่น้อยครับผม อือหือ เป็นไงครับพี่น้อง ไม้เนี่ยแจ๋ว แจ๋วแจ๋ว โดยการ อ้วนดีแท้ นี่ครับผม ถือยางไว้ครับ โอ้โห ผ้า โฟมแหลนเลย เก็บ บ่เดี๋ยวแนวมาใส่ เดี๋ยวไปใส่ไว้แกแกนั่นคือเก่า ถือมาจากแกนั่น แก๋วเลยครับผมมานี่ มันหลังแหลกเลยสิครับที่เขาใส่มา นี่วิธีเสียบเหยื่อ โอ้โห หมานจะเว้นแท้ มาต่างจากคลิปที่แล้วแท้ แบบนี้ได้ไหม นี่ล่ะหลังแรกเลยล่ะ ที่ใส่ เดี๋ยวห้าปลาไว้อยู่นี่อีกครับ เนี่ยทิมไว้นี่แล้วหันไหม มานะ ลากไปเดี๋ยวถ้าเบิ่งมือสอบจะเป็นยังไง
สวีดัสสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องครับ ตีห้าครึ่งครับออกมามื้อนี้ ถือว่ามาแต่เช้าอยู่ อีกจักหน่อยตีห้าครึ่งกับมืดตึ๊บเลยพี่น้องครับ หวานได้ไปแล้วตัวหนึ่ง มาลุ้นกันยามมื้อเช้า ปิวไป ปิวไปกองกันอยู่พุ่นหมด เบียดเฮา นี่หลังหลังที่ใส่อยู่นี่บ่อยู่หรอกไปอยู่ฝั่งพุ่น มันถือกอยู่พี่น้องครับเรียนอยู่นั่น คือลมพัดไป พี่อยู่ฝั่งพี่ก็มี <laughs> เอ้ย ชุบ ไม่โดน เอ้อ ถือว่าเข็ง ปลาเข็งครับผม สีเหลืองดีใช่ ตะเวนหัววานี่ ฮะเอาไปปิ้ง หลังนี่ หุ้ยหลังนี้ปลาไหลครับผม เฮ้ ไปได้นี่ ถีกได้ทองหลัง นี่แจ๋วเลยครับพี่น้องปลาไหล ว่ากินเลิกแท้ หมดบ่ได้แล้วครับนี่ ไปพี่น้องถือหลังเลยเดี๋ยวท้ายเมืองอีกครับ ข้างหลังนี่พี่น้อง โอ้ย มันดึงบ่ขึ้น ถือเอียงอุ้ยปลาไหลอีกแล้ว มา อีกหนึ่งตัวครับผมปลาไหล ตายไหมไหม ตัวที่สาม ฮ่า เมื่อยเลยพี่น้อง ทางนี้คืออยู่ไหนแท้ เอ้ย โดนอีกไหมเอา ปลาไหลอีกแล้ว ปลาไหลรุ่นนี้หลายครับ พี่น้อง รุ่นเดียวกันหมดเลย ไอ้เหี้ยมีแต่ปลาไหลแต่พี่น้อง นั่นครับ สามตัวเหรอ ปลาไหล ปลาไหลเลี้ยงหลังเลย ถามฟังสองหลังซื่อๆอยู่ จักถืกบ่ถืก เดี๋ยวช่วงเดี๋ยวท้ายถามไปเมือง เป็นนิ่งๆบ่เป็นตาถืก สองหลังพี่น้อง สองหลังสุดท้ายครับ คือเละใช่พี่น้อง ถือว่า ลมพัดมาหรือถือว่า คนหลังหนึ่ง เออลมพัดมา ไม่มีปลา แต่ถ้าปลาไหลไปปิ้ง ทั้งนี้ก็เป็นบ่ดินไหมครับ โอ้ ลมพัดมาซื่อๆ ว่าเป็นปลา ไปสรุปผลงานกันครับ พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ปลาไหลสามตัว ตัวกำลังปิ่งกินพอดีเลยนี่พี่น้อง ตัวงามอยู่เลยครับไม่ขี้ลายเลย นี่แล้วก็ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปิ่งใส่กันพอดีละ ตอนว่าใส่ตอนแรกก็ได้ ปลาคอ ปลาคอไปตัวหนึ่ง ถือว่าให้แน่กลัวฟังฝุ่นอยู่ ปลาไหลตัวบ่ใหญ่ครับปีนี้ ปีที่แล้วเดี๋ยวแต่ปลาไหลใหญ่เลยพี่น้อง น้ำห่วย ปีนี้ปลาไหลตัวบ่ใหญ่ ฮะ เดี๋ยวมื้อแลงเขาจะไปหมายหม่องได้ปลาดุกใหญ่ หม่องเหาะเพิ่นไปลุ่มไว้อยู่หั่นล่ะ ปลาหลายแถวนั้น ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม หาอยู่หากิน เมื่อย ตื่นแต่เช้าหลายก็ได้ ช่วงนี้ร่างกายกะ บ่ทันกลับมาสมบูรณ์ปานใดพี่น้องเมื่อยเร็วครับหลังจากที่ เป็นไข้ หวัดใหญ่ว่าติดโควิดมาหั่น เมื่อยเร็วอีหลี กู้เบ็ดได้ซื้อกับเมื่อยล่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม พุ่นละช่วงท้ายๆของห้วยนี่แหละ หม่องมันเฮาติดตามกันเรื่องว่าจะเป็นยังไง ลุยคือเก่าเลยพี่น้องครับร่างกายก็ กลับมา ให้แน่เติบแล้ว ลุยกันยาวๆฝากกดติดตามไปน้ำเลยได้พี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับผม